สวัสดีค่ะ เรามานั่งดูเสือใหญ่กันเถอะ ทะเลาะกันอีกแล้วงานนี้ข้าพเจ้า แมว นี่จ๊ะเอรูปหล่อ นี่ หล่อมากเลยลูกชาย ไปโน้นไปเข้ากล้องให้แม่หน่อยเร็ว ไปเข้ากล้องให้แม่หน่อย เร็ว เข้ากล้องไป เสือใหญ่ไปลูกไป เข้ากล้องกับเสือใหญ่ไป เร็ว ไป เข้ากล้องกับเสือใหญ่ให้แม่ก่อน ชึ้ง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 จึ๊กนี่ เข้ากล้องนะ อ้าว นางอันนี้ก็โพดโพดแล้วเว้ย เข้ากล้องให้แน่ ออกมาเต้นฮูลาฮูปกันเล่นแล้ว กำลังกายเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกันเล่นก่อนสักพักนึง เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำมาทำงาน ให้มันถึงเก้าโมงก่อนนะคะ จะเข้าไปอาบน้ำทำงาน ไป เราเดินเล่นกันเนาะ ดูหลายๆอย่าง ไป เสือใหญ่อยู่ไหนลูก มานี่เร็ว ชมนก ชมไม้ ชมสวน ไม่มีอะไรให้ชมก็ชมต้นไม้กันนะคะ ตำลึงยอดสวยมาก ตรงนี้อีก สวยมากตำลึง เยอะแยะเลย เก็บทุกวันกินทุกวัน เดี๋ยววันนี้จะไปเก็บอีก เก็บทีไรแตกทุกที ไปไปเข้ากล้องให้แม่หน่อยเร็ว เดี๋ยวเข้ากล้องหล่อๆให้แม่หน่อย นี่ไม่มีอะไรถ่ายแล้วให้ เอฟ ซี น่ารักดูแล้วนี่ ถ่ายแต่เดิมๆนะคะ อย่าว่ากันนะคะ เอฟ ซี ขา เอฟ ซี สุดหล่อสุดสวยของป้าวาน น่ารักกันทุกคน ที่มากดติดตามให้ป้าวานนะคะ ไปเรื่อยๆ นี่ ไปก็จ๊ะอีต้นทองอุไร ไปดูไป ดูลูกชายไปละ ชายหล่อ อ่า รูปหล่อเรา ลูกชายรูปหล่อของเรา อยู่กับหมากับแมวสิล่ะ ยังมาเหงา อยู่คนเดียวก็เหงาเหงาดูดูดีดีบ่มีเพื่อนคุย อ้าว ผู้ใดล่ะไปอยู่ต้นไม้สั่นดึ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 นอยู่นะ หืม ใครเอ่ย ดูดิดูมันก่อนว่าเป็นใคร เราต้องดูมัน อ๋อไอเสือใหญ่นี่เอง ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ออกมาเลย ไปดุกดุกดิกดิกทำไมในต้นไม้น่ะ มาเดี๋ยวนี้ อ่า แน่นอนจริงๆนะเราอ่ะ มาออกมาเลย ทำดุกดุกดิกดิกทำไม เออ เล่นตามภาษามัน แมวก็เป็นบ้าคือคน คนก็เป็นบ้าคือแมวล่ะ เอาเอาที่สบายใจเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว กระโดดไปแล้วไปแล้ว มาทางนี้ลูก มาทางนี้ เออ อืม มาเข้ากล้องให้แม่เนี่ย เออ เออ ลูกสาวข่อยเก่งแฮง ลูกสาวข่อยน่ารักขนาดเลย เข้ากล้องให้แม่เนี่ย ถ่ายหมาถ่ายแมวนี่ล่ะให้เบิ่ง เอฟ ซี ขา จักเฮาสิเบิ่งหยังกันดอก แต่ละมื้อ ประวันก็บ่มีหม้องถ่ายดอก ต่อไปก็สิถ่ายเบิ่งเขาทุบตึกล่ะบัดนี้ จนกว่าสิได้อั่นเสร็จจากสิ้นตรงนี้แล้วก็จั่งสิได้ไปชลบุรีกันล่ะค่ะ เบิ่งทุบตึกแหน่ เบิ่งเก็บจานแหน่ เบิ่งทำกับข้าวแหน่ เบิ่งไปหลายๆเรื่อง เบิ่งไปหลายๆราว เออ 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 เก่งมากเลย เบิ่งเดิมๆเก่าๆ เบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะ จักสิให้เบิ่งหยัง ไปพู้นละ พากันได้หัวหนูมากิน โอ้ย เดี๋ยวก็อ้วกแตกละ จักพากันไปไล่หนูอยู่ไส ได้หนูมาตัวหนึ่ง นี่แหละคือเพื่อนแท้ เพื่อนที่น่ารักแก้เหงา เพื่อนแท้คือหมาแมว โอเค อ้าวอ้าวไล่กันไปนู่นแล้วไล่กันไปนู่นแล้ว ไล่กันไปโน่นแล้ว ออกมาเร็วลูกออกมาออกมา เร็วส้มออกมาข้างนอกก่อนลูก สังกะสีบาดหัวมึงเด้อ ไล่กันนะ หนาซักเข้าไปในสังกะสีนั่น หน่วยตาถลนออกมาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยจักสิว่าแนวใดเด้อ นั่นสิจ้าเอกันได้บาดนี้สังกะสีทางหน่วยตามันนะ จ้าเอทางหน่วยตากันละโอ้ย จักสิว่าแนวใดเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยละเมื่อยน้ำแมวข่อยหลาย ไปแล้วไปแล้ว สิไปจ้าเอกันได้นี่ เหล็กทางเขาหน่วยตามึงละโอ้ย ตายคักๆเลย อืม เล่นกัน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ประวันในเด้อค่ะ สุดหล่อสุดสวยทั่วโลก บ๊ายบาย